เบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง มื้อนี้พามาเบิ่งบักม่วงอีก ฝนตก กาดขี้ดินอยู่พุ้นน่ะ ครีมคือบ่มา เบิ่งพุ้นน่ะ ฝนตกมันลม เรียกเอาหน่วยงามๆ กาดขี้ดินอยู่เอ้ย เอาหน่วยงามๆ เด้อ หลายคัก บ่มีคนมาเก็บ เออ เอาหน่วยหล่นมื้อนี้ เออ หน่วยหล่นใหม่ๆ หน่วยซ้ำก็บ่เอา เออ เก็บเอาแต่หน่วยงามๆ กาดขี้ดินอยู่ นี่แหละเพิ่นมาเก็บเอาเข่งหนึ่งแล้วเพิ่นว่า ไปเก็บเอาโลด กาดขี้ดินอยู่ว่าซั่น กาดอีหลี เอ้ย เงือดหลาย เอาไปขายให้มีคนซื้อบ่ เรียกเอา เบิ่งพุ้น พุ้นน่ะ เออ สะออน ออนซอนเด้ มา เดินไปเก็บให้ เรียกเอา เออ หลายคัก หน่อไม้หยังเด้ หลายคักมื้อนี้เลยเบิ่ง ล้นกะละมังเอาโลด นี่เก็บเอาเบิดเด้อนี่ เรียกเอา
กาดดิน
ล้นคักล้นแน่ กาดขี้ดินอยู่เบิ่ง